สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Baronny และเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่ในขณะนี้ก็คือ Far Cry 4 ครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาแนะนำทริคหรือ อะไรนะครับ คือวันนี้ผมเนี่ยจะมาทดสอบ โปรแกรมอัดวิดีโอใหม่ ที่ผมเพิ่งได้มาก็คือโปรแกรม Shadow Play เป็นโปรแกรมที่ ติดมากับการ์ดจอ Nvidia นะครับหรือว่าไปโหลดในเว็บ Nvidia ก็ได้ นะฮะ คือ ผมใช้โปรแกรม Fab เนี่ยมัน กระตุกมากเลยเวลาอัดเกมเนี่ยผมก็เลยลองหาโปรแกรมอื่นดู ซึ่งผมก็เจอโปรแกรมนี้จริงๆผมมีโปรแกรมนี้มานานแล้วแหละ อยู่ในเครื่องมานานแล้วตั้งแต่ ประกอบเครื่องใหม่ๆอ่ะแต่ว่า คือไม่เคยใช้มันเลย ก็จะลองมาใช้ดูนะครับว่าโปรแกรมนี้มันเป็นยังไง เท่าที่เล่นมาก็ยังไม่มีกระตุกเลยนะ ถ้าเป็นแฟบเนี่ยโอ้โหขับฮอไม่ได้ครับ กระตุกมาก โอเค แล้วที่ผมจะมาทดสอบในวิดีโอนี้ก็คือการ บุกยึด อะไรนะเขาเรียก ป้อมปราการครับ ว่าจะเป็นไปอย่างราบรื่นหรือเปล่าก็มาลองติดตามชมกันนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ป้อมปราการเนี่ยในเกม Far Cry 4 เนี่ย จะเป็น คล้ายๆกับพวก Outpost อะ Outpost เขาเรียกว่าอะไรเป็น ป้อมเล็กป้อมเล็กๆอะแต่นี้เป็นป้อมใหญ่ไง คือใหญ่มาก ให้พวก ป้อมเล็กๆเนี่ยคนก็จะมีอยู่ประมาณ 6-7 คนอยู่ในป้อมนะครับ แต่นี้แม่ มีเป็น เกือบ10 คนหรือมั้ง ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นิดนึงนะครับ โอเคโอ้โหเต็มเลยนะตรงนี้ มี sniper อยู่ จะเก็บมันได้ยังไงวะ โดน โอเคครับครั้งนี้ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่า ปกติก็เล่นกากอยู่แล้วนะครับไม่อยากเล่นกากลงไปอีกนะ โหเนื้อทำไมไปไกลขนาดนู้น
Someone there! Show yourself! Running for the... We got it! I can do this all day! I'm going to kill you! Grenade!
ใช้ ตอนนี้มีอะไรก็ใช้ให้หมดเลยแหละ อุ้ย ยิงอะไรมาวะน่ะ เยอะมากคน โอ้ ยิงไม่เข้าเลย โถเอ้ย จะบุกเข้าไปยังไงเนี่ย อุ๊ย อ้าวเวรกรรม อุ้ยสวยละ หน้าปาล์ม จริงๆมันไม่ได้เรียกว่านาปาล์มนะโถ ไปเรียกสะเท่เลยนะ ยิงไม่โดนเลยเว้ย
Not good. He's going to get away.
อืม
No need to hide.
ไม่โดนว่ะ
Be careful. If the soldiers disappear, start searching.
โอ้มีช้างด้วย
He's going to get away. Where did he go?
เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามันหมดหรือยัง
Be careful. Heading to the top. Not good.
มาแล้วอีกคนหนึ่งนะครับ
Be careful. Got away. Look for him, damn it. Understood.
ยิงไม่ โดน
We need backup. I'm going for the alarm.
อย่าเรียกกำลังเสริมมาเลยขอร้อง อุ๊ย สวยละ
He's gone. Find him. Now!
ดูสิว่าจะมี ตัวอะไรมาไหม โอ้มันมีหมาของมันอยู่อะ
Look for him, damn it!
เก็บหมามันได้ก่อน
I'm going to ventilate your skull. We're not alone! Get out there!
โยนเนื้อไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่สองคนใช่ไหม สวยแล้ว
You can never hurt me.
จบเลยครับ แง่ โอ้ย <laughs> กดดัน โอเคครับ ก็ หลังจากการทดสอบนะครับ โปรแกรม Shadow Play ก็ ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆ คือไม่มีอาการกระตุกเลยนะ ผมใช้แฟบเนี่ย เวลาผมต้องปรับ กราฟิกเป็น ประมาณมีเดียมอ่ะ ผมถึง อัดแล้วพอเล่นได้ เช่นไอ้พวกวิดีโอ Far Cry เก่าๆผมอะ แรกๆผมใช้ แฟบ กับกราฟิกคุณภาพแค่ medium ผมถึงจะอัดออกมาได้ แต่เนี่ยผมใช้ very high ครับ กราฟิก very high ไม่มีกระตุกเลยอะดู สุดยอดครับ ก็ ผมก็ เดี๋ยวขอตัวไปลองกับเกมอื่นกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อาจจะเล่น อ่อนๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บาย